แม่ถามแหน่ ได้พ้อลูกสาวแล้วรู้สึกจั่งใดพ้อง
โอ้ยมันดีใจล่ะปากกาเอ้ยมันแข็งเอาดีใจแห้งไหล
ติ ดีใจนำเด้อ
ดีใจลูกหลานเอ้ย
เนาะ รู้สึกจั่งใด
โอ้ยดีใจดีใจแห้ง
โล่งบ่
โล่งโล่ง
โล่งเลยเนาะ
โอ้ได้แม่กลับคืนมาแล้ว
50 40
ร้องตั้งแต่รถจอดดูนะ
ก็ใจลูกกูบ่เห็นจักเทื่อ
แม่หอมแม่หลานหอมยาย
เอาแม่หอมแม่ ชื่นใจ เกิดมาไม่เคยมียายเลยเนี่ย
วันนี้ได้เห็นทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาของความดีใจกันเลยนะครับ ที่สำคัญยายแสงแพ้ลูกอ่อนของหลานๆ แกตัดสินใจย้ายไปอยู่กับลูกสาวอย่างไม่ลังเลเลยละครับ ดีเดย์ก็คือ เย็นวันนี้เลย
โอเคงั้นเรามาคุยเรื่องสำคัญกันนิดนึง
เอาหลาน เอาหลานเอาหลานอยู่นี่ก็ได้เอาอยู่นี่ก็ได้
ทำบัตรทำไงอะ ทีเนี้ย
นั่นสิ
ทำบัตรไป เดี๋ยวก่อนนะ step มันจะต้องไปขอเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้าน จะเข้าที่ไหน
เขานี่แล้วเนาะ
เออเขานี่ก็เข้าแล้วก็โอนปลายทางได้วะ
ได้
เออ
กูก็โอนมาละโอนจากบังงะมา
เออ
ต้องไปขอตรวจ
พี่
DNA เพื่อเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านและทำบัตรประชาชน ต้องรีบทำแล้วนะ
จ้ะ
เนาะต้องรีบ
จ้ะ
เพราะว่าคนเดียวที่จะตรวจได้คือคุณแม่น่ะ
ทำแล้ว ใช่ใช่พี่จำนงตรวจให้ไม่ได้เพราะเป็นน้อง
เราไปทำที่ไหน
นั่นต้องคุยกันต้องคุยกัน
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้